กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ครับมาความสวยงามหนึ่งคันสำหรับรถเคลือบแก้วนะครับวันนี้เป็นคิวของรถ BMW สามสามศูนย์ อี นะฮะคันนี้นะครับเป็นรถ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งคันนะครับที่มีความสวยนะครับเกิดจากการเคลือบแก้วของเราด้วยดีไซน์ของรถ BMW ปีนี้นะครับเป็นตัว จี ยี่สิบ นะฮะ ออกแบบมาได้อย่างโฉบเฉี่ยวมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนโค้งส่วนเว้าไฟหน้าไฟท้ายรวมถึงของแต่งที่มาคันนี้นะฮะเป็น M Sport Package ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กก็ตามนะฮะตัวปั๊มเบรกหน้าและปั๊มเบรกหลังเป็น M หมดเลยนะครับผมทำให้ความสวยงามคันนี้ได้อย่างลงตัวมากรวมกับการเคลือบแก้วนะครับจากร้าน RPM Auto Detailing ของเรานะครับทำให้สีของรถเนี่ยมีความเงางามโดดเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับสำหรับสีดำของ BMW นะครับจะมีเมทัลลิกนะฮะที่อยู่ข้างในอย่างเห็นได้ชัดยิ่งออกแดดยิ่งเห็นนะครับอย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้นะฮะ เคลือบแก้วสามารถทำให้การมองเห็นเมทัลลิกเนี่ยเด่นชัดมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะมีมิติไหนก็ตามไม่ว่าจะตอนมืดหรือตอนสว่างนะฮะเห็นหมดทุกมุมครับผมสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะและก็ ปล่อยรถนะครับมาให้เราได้ทำถึงสองวันสองคืนเลยทีเดียวสำหรับนี่ครับ BMW Series สามสามศูนย์ อี คันนี้นะฮะออกมาได้เงางามอย่างนี้นะครับเกิดจาก ใช้เวลาอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่อยากจะเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้นะครับติดต่อสอบถามจองคิวกันได้นะฮะแล้วก็สำหรับรถเก่าเราก็ทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรถใหม่อย่างเดียวแต่เวลาจะไม่เท่ากันแต่งานออกมาเนี้ยบอย่างนี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มิกกี้ RPM Auto Detailing ต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้าเป็นอย่างสูงและก็ท่านผู้ชมทุกท่านชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะอยากทำอย่างนี้ติดต่อสอบถามมีเวลาให้กันนิดหนึ่งเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้นะครับแต่อยากเคลือบแก้วดีมีคุณภาพและดูแลกันไปตลอดเลือก RPM Auto Detailing นะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ